ความฉลาดแทนที่มันจะช่วยเราประสบความสำเร็จ แต่ทำไมในความเป็นจริง มันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้น ในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการตลาดเชิงกลยุทธ์ให้กับธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า สิบ ปีแล้วครับ ซึ่งหัวข้อที่ว่าทำไมคนฉลาดถึงหาเงินไม่เก่งหรือไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะเรามักจะถูกสอนมาเสมอครับว่าถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเราต้องเฉลียวฉลาด ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับ ถ้าจะถามว่าคนฉลาดแล้วประสบความสำเร็จมีไหม มีแน่นอนครับ แต่คนที่ฉลาดแต่ยังไม่ถึงจุดนั้น หรือไม่มีวันจะถึงจุดนั้นได้ มันมีเยอะกว่าหลายเท่าตัวมาก เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยนอกจากจะเป็นที่ปรึกษาการตลาดแล้ว ผมยังเป็นโค้ชส่วนตัวให้กับผู้ประกอบการในหลากหลายอุตสาหกรรมด้วยนะครับ ผมเลยมีโอกาสได้เจอคนฉลาดมาหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะฉลาดเฉพาะด้าน ฉลาดแบบกว้างๆหรือฉลาดแบบเงียบๆก็มีนะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันไม่ใช่ทุกคนจะประสบความสำเร็จเท่ากัน ถึงแม้ต้นทุนชีวิตจะไล่เลี่ยกันก็เถอะครับ บางคนฉลาดมากแต่ชีวิตยังวนไปเวียนมาอยู่ที่เดิม ก็มีให้เห็นเยอะแยะกันเต็มไปหมดครับ และผมบอกตรงๆนะครับว่าความฉลาดเนี่ยในหลายๆ กรณีมันเป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จด้วยซ้ำครับ เพราะหลักๆ แล้วเหตุผลที่คนฉลาดมักจะหาเงินไม่เก่งหรือไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันมักจะมาจาก ห้า อย่างใหญ่ๆนะครับ เหตุผลที่หนึ่งเลยก็คือคนฉลาดมักจะตัดสินใจไม่ได้ครับ เพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าคนฉลาดเนี่ยเกือบจะร้อยทั้งร้อยเขาเป็นคนที่คิดเยอะมากกว่าคนทั่วไปเสมอครับ แล้วการคิดของเขาเนี่ยแหละครับมันทำให้เขาตัดสินใจไม่ได้ ซึ่งในสภาวะการแข่งขันที่โลกเรามันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากอย่างทุกวันนี้มันทำให้เขาเสียเปรียบคู่แข่งมหาศาลเลยครับ เพราะกว่าเราจะตัดสินใจได้คู่แข่งก็นำเราไปหลายก้าวแล้วจริงไหมครับ แล้วข้อเสียของความฉลาดเนี่ยก็คือเขาจะมองลึกกว่าคนอื่นในทุกด้านเสมอ แล้วการที่เราคิดลึกซึ้งแบบนี้ยังไงเราก็จะเจอข้อเสียที่ทำให้เรากลัวครับ เพราะผมบอกไว้เลยนะครับว่าในโลกของเราเนี่ยถ้าเราพยายามมองหาอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียเราเจอมันแน่นอนครับ ดังนั้นคนที่เขาฉลาดเนี่ยเขาจะเจอปัญหาอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเต็มไปหมดจนเขาคิดไม่ตกและตัดสินใจไม่ได้ครับ ซึ่งในระบบการทำงานของผม ผมจะตั้งให้ลูกค้าชัดเจนเลยนะครับว่าเส้นที่แบ่งระหว่างความคิดลึกซึ้งกับการที่คิดเยอะเกินไปจนทำให้ตัวเองกลัวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ เพราะถ้าไม่มีเส้นกั้นนี้อย่างชัดเจน เขาก็จะติดอยู่ในกับดักความคิดของตัวเองวนไปวนมาอยู่อย่างไม่จบไม่สิ้นสำหรับคนที่เขาฉลาดแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จมากพอ อย่างที่ใจเขาหวังเอาไว้เนี่ยสุดท้ายเขาก็จะหันมาโทษตัวเองไงครับว่าจริง ๆ แล้วเขาอาจจะไม่ได้ฉลาดไม่ได้เก่งอะไรเลยก็ได้ เพราะว่าคนอื่นไปไกลแล้วเขายังอยู่ที่เดิม ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ เขาแค่ติดอยู่ในกรงความคิดของตัวเองเท่านั้น ชีวิตของเขาจะสามารถอยู่ในช่วงขาขึ้นได้จริง ๆ ก็ต่อเมื่อเขาสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้ต่างหากครับ เหตุผลที่สองเลยก็คือคนฉลาดเขามักจะเครียดง่ายครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคนฉลาดเนี่ยเขามักจะคิดเยอะ ซึ่งความคิดเนี่ยแหละครับมันทำให้คนเครียด เพราะเราเข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับว่าถ้าเราไม่คิดเราก็จะไม่เครียด สมการในชีวิตมันมีแค่นี้เองครับ ในกรณีของคนที่ฉลาดเนี่ย การที่เราจะไปบอกว่าเฮ้ยอย่าไปคิดสิ ให้คิดน้อยๆหน่อย เขาทำไม่ได้หรอกครับ เพราะการคิดเนี่ยมันคือธรรมชาติของเขาไปแล้ว ในหัวเขามีเรื่องอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเต็มไปหมดอยู่ตลอดเวลา มันหยุดไม่ได้หรอกครับ อย่างในเรื่องธุรกิจเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าในแต่ละวันมันมีเรื่องร้อยพันแปดที่จะทำให้เราเครียด ยิ่งถ้าใครที่กำลังเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆ จะรู้เลยนะครับว่ามันเครียดแค่ไหน ยิ่งถ้าใครเป็นคนที่คิดเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เราสามารถเป็นโรคเครียดได้เลย เพราะหลายๆ คนครอบครัวต้องหามเข้าโรงพยาบาล มีให้เห็นเยอะแยะเต็มไปหมดครับ ซึ่งการเครียดง่ายของคนที่ฉลาดนี่แหละครับ มันคือปัญหาใหญ่ที่เขาเจอกันในโลกธุรกิจ บางคนอาจจะคิดนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้คนที่ไม่ฉลาดเขาก็เครียดเหมือนกันหรือเปล่า จริง ๆ แล้วมันก็ถูกนะครับ แต่คนที่เขาฉลาดเนี่ยมันทวีคูณกว่านั้นไงครับ แล้วบางคนก็อาจจะมีคำถามขึ้นมาอีกว่าคุณโจ้เขาทำธุรกิจไม่เหมาะสมหรือเปล่า ถ้าทำตาม passion ของตัวเองเขาไม่มีวันเครียดหรอก ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยบนโลกเรามันไม่ได้มีแค่สีขาวและดำแค่นั้นนะครับ เพราะการเป็นเจ้าของธุรกิจมันมีมากกว่า passion เยอะไงครับ บางวันโดนลูกค้าวีนใส่ บางวันโดนสรรพากรส่งหนังสือถึงบ้าน บางวันโดนลูกน้องโกงเงิน อะไรพวกนี้มันอยู่นอกเหนือจาก passion ของคนส่วนใหญ่จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่ผมจะไปร่วมงานกับใครเนี่ย ผมจะต้องสัมภาษณ์เขาก่อนเสมอนะครับว่าเขาเป็นคนยังไง เพราะผมรู้ไงครับว่าเรื่องของความเครียดเนี่ยมันเป็นตัวที่ดับฝันของใครหลาย ๆ คนไปแล้วนะครับ ถ้าเราไม่แก้ตรงนี้ก่อน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องธุรกิจเลยครับ เรื่องอื่น ๆ ในชีวิตเราก็จะไม่มีความสุข เหตุผลที่สามเลยก็คือคนฉลาดเขามักจะกลัวความล้มเหลวมากกว่าคนอื่นครับ ซึ่งความล้มเหลวเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงว่าการล้มเหลวแล้วจะหมดตัวนะครับ แต่มันเป็นการกลัวความล้มเหลวทั่วไปครับ เพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าคนที่เขาฉลาดหลายๆคนเนี่ยเขาโตมาพร้อมกับความคาดหวังที่คนรอบข้างอยากจะเห็นเขาประสบความสำเร็จครับ เพราะฉะนั้นคนที่เขาฉลาดเกือบจะร้อยทั้งร้อยเขาแบกความคาดหวังนี้ไว้บนบ่ามาตลอดเวลา เขากลัวว่าเขาจะทำให้คนที่เชื่อมั่นในตัวเขาผิดหวัง เพราะฉะนั้นเรื่องของความล้มเหลวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยคุณโจ้งั้นเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนสังคมเลยสิชีวิตเขาก็จะดีขึ้นทันทีหรือเปล่า ซึ่งการเปลี่ยนสังคมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมาก และไม่ใช่ทุกคนจะสามารถทำได้ทันทีนะครับเพราะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าชีวิตเราถูกควบคุมจากสังคมที่เราอยู่มากแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่เราใส่ท่าทางการเดิน หรือแม้แต่สไตล์การพูดของเราเนี่ยมันก็มาจากสังคมที่เราอยู่ทั้งนั้นครับ ดังนั้นสังคมมันคืออัตลักษณ์ของเรา มันคือสิ่งที่เราเชื่อว่ามันคือตัวตนของเราครับ ดังนั้นการที่เราจะเปลี่ยนพวกนั้นเนี่ยมันคือการหาอัตลักษณ์ใหม่ ซึ่งมันไม่ได้ทำง่าย ๆเลยครับ แต่สิ่งที่เราจะสามารถทำได้ทันทีเนี่ยก็คือว่าเราต้องยอมรับให้ได้ว่าธุรกิจกับความล้มเหลวมันมาด้วยกันครับ ไม่ว่าเราจะเป็นใครมาจากไหน เราก็ล้มเหลวได้เหมือนกันทั้งนั้นแหละครับ ดังนั้นเราต้องจำไว้นะครับว่าความล้มเหลวแต่ละครั้งมันคืออีกก้าวหนึ่งที่เราจะเข้าใกล้ความสำเร็จของเรามากกว่าที่เคยเป็นครับ การวิ่งหนีความล้มเหลว มันก็คือการวิ่งหนีความสำเร็จนั่นแหละครับ เหตุผลที่สี่เลยก็คือคนที่ฉลาดมักจะปล่อยวางไม่ได้ครับ เพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าคนที่เขาฉลาดมากๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือการที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ดีเท่ากับที่เขาทำเองครับ เพราะฉะนั้นเราเลยจะสังเกตว่าเขาจะพยายามเข้าไปมีส่วนร่วมกับทุกสิ่งทุกอย่างในธุรกิจและชีวิตของเขา มากจนเกินไปครับ ซึ่งการที่เขาเป็นแบบนี้มันทำให้ชีวิตและการทำงานลำบากครับ เพราะในระยะเวลาที่ผมเป็นที่ปรึกษาการตลาดมาเนี่ยผมเห็นหลายธุรกิจมากนะครับที่ไปไม่รอด เพราะว่ามีเจ้านายแบบนี้ครับ ซึ่งตัวผมเองตอนที่ไปประเมินธุรกิจแล้วเห็นว่าลูกน้องทำงานได้ไม่ดีพอเนี่ยมันมักจะมาจาก สอง เหตุผลนะครับหนึ่งก็คือหัวหน้าปล่อยปละละเลย กับ สอง แล้วก็คือหัวหน้าตามติดและควบคุมการทำงานของลูกน้องเยอะเกินไปครับ ซึ่งอะไรแบบนี้ผมมักจะเจอในคนฉลาดที่เขาปล่อยวางไม่ได้ครับ แล้วถ้าเรามองลึกลงไปเราจะเห็นนะครับว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในธุรกิจ มันเกิดขึ้นในหลาย ๆ มิติชีวิตเขาด้วยครับ หลักๆ แล้วเขาแค่อยากจะให้ผลลัพธ์มันออกมาดีเหมือนกับที่ใจเขาหวังเอาไว้ แต่เราต้องเข้าใจเลยครับว่าคนอื่นเขาไม่สามารถทำถูกใจเราได้ตลอด เพราะโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราจ้างคนมา แล้วเขาสามารถทำได้อย่างที่เราตั้งใจไว้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันก็ดีแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเจอคนที่เก่งมากๆ สามารถทะลุความคาดหวังเราได้เลย นั่นก็คือโคตรโชคดีของเราครับ และ ห้า เลยก็คือคนฉลาดมักจะเบื่อง่ายมาก เพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าคนที่เขาฉลาดเนี่ยเขาจะอยู่ได้โดยการที่มีความท้าทายใหม่ๆ เข้ามากระตุ้นเขาเสมอครับ ถ้าเขาต้องอยู่เฉยๆไม่มีอะไรทำเลย มันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อมากๆครับ เพราะตัวผมเองเคยไปเป็นที่ปรึกษาให้น้องคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่ฉลาดและเก่งมากนะครับ เขาสามารถทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังอายุไม่มาก ในตลาดที่มีการแข่งขันสูงครับ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับ เขาไปอยู่ในจุดที่เขามองว่ามันประสบความสำเร็จแล้ว หลังจากนั้นเขาก็ไม่มีความสุขในธุรกิจนี้อีกเลยครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไม เหตุผลก็เป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันตันๆแล้ว มันไม่มีความท้าทายอะไรต่อ มันเลยเกิดเป็นความเครียดแทนครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้มีโอกาสคุยกับน้องคนนี้แล้วเนี่ย ผมถึงได้รู้นะครับว่าจริง ๆ แล้วน้องต้องการความท้าทายใหม่ๆ แต่ไม่รู้ว่าจะท้าทายตัวเองยังไงดีเท่านั้นครับ ผมก็เลยร่างกลยุทธ์การตลาดขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นก็เลยเอาไปบอกน้องนะครับว่าเฮ้ยน้องแผนการตลาดเนี่ยมันก้าวกระโดดมาก ถ้าน้องทำไม่ได้เนี่ยพี่ก็เข้าใจนะครับ เพราะมันไม่ใช่ทุกคนจะสามารถทำแบบนี้ได้ ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าหลังจากที่พูดอย่างนี้ไปแค่อาทิตย์เดียว น้องตั้งหน้าตั้งตาทำงาน และเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนทันทีนะครับ ซึ่งเราต้องเข้าใจนะครับว่าคนฉลาดพวกนี้เขาจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีความท้าทายเท่านั้น ถ้าไม่มีอะไรมากระตุ้นเขาเขาจะเหี่ยวเฉาทันทีครับ เพราะฉะนั้นคนฉลาดพวกนี้มันสำคัญมากๆ ที่เขาจะต้องมีบอสหรือกุนซือเป็นของตัวเอง เพราะเขาอยากจะพยายามให้คนคนนั้นเห็นนะครับว่าเขาสามารถทำได้ แล้วถ้ายิ่งมีพลังงานจากอีกคนมาท้าทายเขา เขายิ่งจะไปได้ไกลกว่าเดิมครับ หลายคนฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะคิดนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้แล้วแบบนี้ความฉลาดมันดีหรือไม่ดีกันแน่ จริง ๆ ผมมองว่ามันก็เป็นได้ทั้งสองทางนะครับ ถ้าเราบริหารมันได้ความฉลาดมันก็คือสิ่งที่ดีมันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น แต่ถ้าเราไม่สามารถบริหารความฉลาดได้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่กัดกินชีวิตเราอยู่ตลอดเวลาครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยชีวิตเราจะไม่มีทางหาความสุขได้ครับ ซึ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้มุ่งเป้าไปถึงแค่การหาเงินเพียงอย่างเดียวนะครับ ผมมองถึงทุกๆ ด้านในชีวิต เพราะคนเรามันไม่ได้มีเรื่องเงินเพียงอย่างเดียวจริงไหมครับ อย่างในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็มีวลีนะครับที่บอกว่า ignorance is bliss นั่นก็คือว่าการที่เราไม่ต้องรู้เยอะไม่ต้องคิดเยอะ มันคือสิ่งที่มีความสุขที่สุดแล้วครับ ดังนั้นถ้าถามผมว่าความฉลาดจริง ๆ แล้วมันดีไหมเนี่ยคำตอบจากผมก็คือว่า มันจะดีได้ก็ตอนที่เราใช้เป็นเท่านั้นครับ ซึ่งไม่ว่าจะยังไงเนี่ย สุดท้ายแล้วผมก็ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จอย่างที่ใจหวังเอาไว้นะครับ